โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกกิจกรรมนะครับ ก็คือว่าผมจะทำการแจกบัตรทรูมันนี่นะครับผม แล้วก็แจกเกม Dead by Daylight นะครับผม เพียงง่ายๆนะครับ ก็คือคุณผู้ชมทุกท่านก็แค่กดติดตามนี่นะครับผม กดติดตามช่อง FIFA GAMING นะครับผม แค่นั้นเองครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปที่ท่านกำลังรับชมนะครับผม ทิ้งชื่อ Facebook เอาไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยสมมตินี่คือคลิปที่ท่านกำลังรับชมนะครับผม เนี่ยครับผม แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะครับผม คอมเมนต์ Facebook เอาไว้นะครับผม ย้ำว่าต้องคอมเมนต์นะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกไม่ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะแจกเกมนะครับผม Dead by Daylight 1 เกม สุ่มแจกนะครับผม 1 รางวัล แล้วก็บัตรทรูนะครับผม อีกหลายรางวัลเลยนะครับผม โอเคครับผม ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือถ้าครบ 500 Subscribe เมื่อไหร่ผมก็จะทำการแจกเลยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม